ด้านมืดของ TikTok ไถจนนิ้วล็อก แอปดูดวิญญาณ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญที่จะมาเล่าให้ฟัง ซึ่งผมเชื่อว่าร้อยละ เก้าสิบเก้า ของผู้ที่กำลังฟังผมอยู่ตอนนี้ ต้องมีสิ่งนั้นอยู่ในโทรศัพท์มือถือแน่นอน ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงแอปพลิเคชันวิดีโอสั้น ที่พวกเราไถกันจนนิ้วโป้งจะล็อก ไถกันจนตาค้างไม่ได้หลับไม่ได้นอน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมแค่กะจะเข้าไปดูวิธีทำไข่เจียวแค่ ห้า นาที แต่รู้ตัวอีกทีคือตีสามแล้ว แถมตอนนี้ในหัวมีแต่เสียงเพลงประหลาดประหลาดๆวนไปวนมา วันนี้เราจะมาแฉความลับกันครับว่าทำไมมันถึงหยุดยากขนาดนี้ หนึ่ง. กับดักความเพลินและกลไกการล้างสมอง ลองนึกภาพดูนะครับ ปกติเวลาเราจะดูหนัง เราต้องกดเลือก ต้องอ่านเรื่องย่อ ต้องตัดสินใจใช่ไหมครับ แต่เจ้าแอปนี้มันฉลาดกว่านั้นเยอะครับ มันคือบุฟเฟ่ที่ยัดเยียดของอร่อยเข้าปากคุณโดยที่คุณไม่ต้องขยับตัว ระบบข้างในมันถูกออกแบบมาให้เหมือนกับตู้ม้าในบ่อนการพนันเลยครับ ทุกครั้งที่คุณใช้นิ้วปัดขึ้น มันคือการเสี่ยงโชคครับ วิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรนะ จะเป็นสาวสวยเต้นไหม จะเป็นหมาแมวน่ารักหรือเปล่า หรือจะเป็นเรื่องผี ความไม่แน่นอนนี่แหละครับ ที่ทำให้สมองเราฉีดสารความสุขออกมา ทุกครั้งที่เราเจอวิดีโอที่ถูกใจ สมองจะบอกว่า เอาอีก ขออีกนิด จนสุดท้ายเราก็กลายเป็นหนูที่ติดอยู่ในวงล้อ ไถไปเรื่อยๆ เพื่อหาความสุขชั่ววินาทีถัดไป มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับที่มันสนุก แต่มันถูกออกแบบมาให้เราเสพติดตั้งแต่บรรทัดแรกของชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์เลยทีเดียว เมื่อสายลับคอมพิวเตอร์รู้จักคุณดีกว่าแม่ คุณเคยคุยกับเพื่อนเรื่องอยากกินหมูกระทะ และพอเปิดแอปขึ้นมา จู่ๆวิดีโอรีวิวร้านหมูกระทะก็โผล่มาเป็นสิบไหมครับ หลายคนบอกว่า เฮ้ย มันแอบฟังเราหรือเปล่า จริง ๆ มันอาจจะน่ากลัวกว่านั้นครับ ระบบเบื้องหลังมันไม่ได้แค่ฟัง แต่มันเดาใจคุณได้แม่นยำยิ่งกว่าหมอดู อี ที ซะอีก มันเก็บข้อมูลหมดเลยครับว่าคุณหยุดดูวิดีโอไหนนานกี่วินาที คุณกดข้ามวิดีโอไหนทันที คุณย้อนกลับมาดูซ้ำไหม หรือแม้แต่กระทั่งคุณคอมเมนต์ด้วยคำว่าอะไร ข้อมูลมหาศาลเหล่านี้ถูกเอาไปประมวลผล จนมันรู้ว่าตอนนี้คุณกำลังเศร้าใช่ไหม งั้นเอาวิดีโอคำคมเศร้าๆไปดูสิ หรือตอนนี้คุณกำลังเหงา งั้นเอาวิดีโอคนคุยกันแก้เหงาไปดู ข้อมูลของคุณถูกขุดไปใช้เพื่อสร้างกรงขังล่องหน ที่ทำให้คุณออกไปไหนไม่ได้ เพราะทุกอย่างที่มันแสดงขึ้นมา มันคือสิ่งที่คุณชอบจนปฏิเสธไม่ลง สงครามแย่งชิงเวลาชีวิต ในโลกยุคใหม่ เวลาของคุณคือเงินของเขาครับ ทุกวินาทีที่คุณจ้องหน้าจอ คือโอกาสที่เขาจะสอดแทรกโฆษณา คือโอกาสที่เขาจะเก็บข้อมูลพฤติกรรมคุณ ดังนั้นเป้าหมายสูงสุดของแอปเหล่านี้ ไม่ใช่การมอบความบันเทิงให้คุณเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการขโมยเวลามาจากกิจกรรมอื่น ๆ ในชีวิต ลองคิดดูสิครับ เวลาที่คุณควรจะได้นอนพักผ่อนเพื่อไปทำงานในวันรุ่งขึ้น เวลาที่คุณควรจะได้คุยกับพ่อแม่ที่นั่งอยู่ข้างๆ หรือแม้แต่เวลาที่คุณควรจะไปออกกำลังกาย ทุกอย่างถูกดูดเข้าไปอยู่ในหน้าจอแนวตั้งขนาดไม่กี่นิ้วหมดเลย เรากลายเป็นสินค้าที่ถูกขายให้กับนักโฆษณา โดยแลกกับความเพลิดเพลินฉาบฉวย ที่พอปิดหน้าจอไปแล้ว เรากลับจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างเดียวว่าเมื่อกี้ดูอะไรไปบ้าง กระแสสังคมที่บิดเบี้ยว อีกหนึ่งความตลกที่ขำไม่ออกคือ การทำตามๆกัน หรือที่เขาเรียกกันว่าความท้าทาย บางอย่างก็ดูน่ารักดีนะครับ แต่บางอย่างมันเข้าขั้นอันตรายและไร้สติ เพียงเพื่อแลกกับยอดคนดูหรือยอดหัวใจ บางคนยอมเสี่ยงชีวิตทำเรื่องผลังแถง บางคนยอมทำเรื่องน่าอับอาย เพียงเพื่อให้ตัวเองดูเด่นขึ้นมาในโลกเสมือน สิ่งที่น่ากลัวคือแอปนี้มันสร้างโลกที่ความจริงไม่สำคัญเท่าความเด่น ใครทำอะไรแปลกกว่า แรงกว่า หรือแหกข้อกว่า คนนั้นจะได้พื้นที่สื่อ นั่นทำให้บรรทัดฐานของสังคมเราค่อยๆ บิดเบี้ยวไป เราเริ่มเห็นเด็กๆ อยากเป็นดาวเด่นในโลกออนไลน์ มากกว่าอยากมีความรู้ความสามารถจริง ๆ เพราะระบบมันสอนเราว่าแค่เต้นแค่ไม่กี่วินาทีก็ดังได้แล้ว ซึ่งในความเป็นจริง มันมีกี่คนกันครับที่ไปถึงจุดนั้น ส่วนใหญ่คือคนที่เสียเวลาไปฟรีๆ โดยไม่ได้อะไรกลับมาเลย เพื่อนๆครับ ที่ผมเล่ามาไม่ได้บอกว่าห้ามเล่นนะครับ แต่อยากให้เรารู้ทัน ว่าในขณะที่เรากำลังขำกับวิดีโอตลกๆ มีระบบสมองกลอัจฉริยะกำลังจดจำทุกย่างก้าวของเรา และพยายามล่ามโซ่เราไว้กับหน้าจอให้ได้นานที่สุด
สอง การสูญเสียสมาธิและสภาวะสมองปลาทอง ความเสียหายที่เกิดขึ้นภายในหัวกะโหลกของเรา เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่า เดี๋ยวนี้จะดูหนังยาวๆสักเรื่อง หรืออ่านบทความเกิน สิบ บรรทัด มันกลายเป็นเรื่องที่ฝืนใจอย่างบอกไม่ถูก นั่นไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจขึ้นหรอกครับ แต่มันเป็นเพราะสมองของคุณถูกวางยาโดยวิดีโอสั้นเข้าให้แล้ว ยาเสพติดในรูปแบบความบันเทิง สิบห้า วินาที เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า ทุกครั้งที่เราปัดเจอวิดีโอที่ถูกใจ สมองเราจะฉีดสารที่ชื่อว่าโดปามีนออกมา สารตัวนี้คือสารแห่งความพึงพอใจครับ มันเหมือนเรากินขนมหวาน หรือเวลาถูกหวยนั่นแหละ แต่ปัญหาก็คือ ในแอปนี้เราได้รับสารนี้ถี่เกินไปครับ ทุกๆ สิบห้า วินาที หรือ สามสิบ วินาที สมองเราจะได้รับรางวัลเป็นความขำ ความตื่นเต้น หรือความเพลิน พอมันถี่ขนาดนี้ สมองเราก็เริ่มดื้อยาครับ ต่อไปนี้ความสุขแบบค่อยเป็นค่อยไป เช่นการอ่านหนังสือสอบ หรือการนั่งทำงานที่ต้องใช้เวลา มันจะไม่ตอบโจทย์สมองเราอีกแล้ว เพราะมันช้าเกินไป สมองคุณจะโวยวายว่า เฮ้ย ฉันอยากได้ความสุขเดี๋ยวนี้ เอาแบบ สิบห้า วินาทีจบ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงกลายเป็นคนสมาธิสั้น และจดจ่อกับอะไรนานๆ ไม่ได้เลย โรคสมองปลาทองเมื่อความจำสั้นลงกว่าเดิม เคยไหมครับ เพิ่งดูคลิปจบไปเมื่อกี้ แฟนถามว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ แล้วเราก็นิ่งไปสามวิก่อนจะตอบว่าจำไม่ได้ว่ะแต่ตลกดี นี่แหละครับคือภาวะสมองปลาทองที่แท้จริง เพราะวิดีโอสั้นมันมาไวไปไว ข้อมูลมันถาโถมเข้ามามากเกินกว่าที่หน่วยความจำระยะยาวจะเก็บได้ สมองเราจะเลือกทิ้งข้อมูลทุกอย่าง ทันทีที่เราปัดขึ้นเพื่อดูคลิปใหม่ ผลที่ตามมาคือเราจะมีคลังความรู้ที่กว้างเท่ามหาสมุทรแต่ลึกแค่คืบเดียวครับ เรารู้จักทุกเรื่องแต่ไม่รู้จริงสักเรื่อง เราจำเพลงได้ท่อนเดียวคือท่อนฮุก แต่จำไม่ได้ว่าเพลงชื่ออะไรหรือใครร้อง ภาวะนี้ถ้าปล่อยไว้นานๆ จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ขาดการคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง และตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาชวนเชื่อได้ง่ายมากครับ ความอดทนต่ำ รออะไรไม่ได้แม้แต่นาทีเดียว แอปพวกนี้ฝึกให้เราเป็นคนใจร้อนโดยไม่รู้ตัวครับ เมื่อไหร่ที่วิดีโอเริ่มต้นมาแล้วไม่น่าสนใจภายใน สอง วินาทีแรก เราจะปัดทิ้งทันทีโดยไม่ลังเล พฤติกรรมนี้มันลามออกมาในชีวิตจริงด้วยนะ เดี๋ยวนี้เวลาไปยืนรอคิวซื้อกาแฟแค่ สอง นาที เราจะรู้สึกกระวนกระวายใจจนต้องควักโทรศัพท์ขึ้นมาไถ หรือเวลาคุยกับคนอื่นแล้วเขาพูดเข้าเรื่องช้า เราจะรู้สึกอยากกดเร่งความเร็วเป็นสองเท่าในชีวิตจริง เรากลายเป็นคนที่รอคอยความสำเร็จไม่ได้ อยากรวยไวๆ อยากเก่งไวๆ โดยไม่ยอมผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่ยากลำบากครับ เพราะสมองเราถูกฝึกมาให้รับผลลัพธ์ที่รวดเร็วทันใจตลอดเวลาครับ การขโมยเวลาพักผ่อนที่แท้จริง หลายคนบอกว่าก็ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน ขอไถแอปคลายเครียดหน่อยจะเป็นไรไป แต่เชื่อไหมครับว่าการไถหน้าจอมันไม่ใช่การพักผ่อน แต่มันคือการทำงานหนักของสมองครับ เพราะสมองต้องประมวลผลทั้งภาพ สี เสียง และอารมณ์ที่เปลี่ยนไปทุกๆ ครึ่งนาที พอเราทำแบบนี้ก่อนนอน สมองจะตื่นตัวอย่างหนัก แถมแสงสีฟ้าจากจอก็ไปยับยั้งฮอร์โมนการนอนหลับอีก ผลคืออะไรครับ คือการที่คุณนอนไม่หลับ หรือนอนหลับแต่ไม่ลึก ตื่นมาแล้วรู้สึกเพลียเหมือนไม่ได้นอน แล้วคุณก็แก้ปัญหาด้วยการ ใช่ครับ ตื่นมาไถต่อ มันกลายเป็นวงจรอุบาทที่ทำลายสุขภาพกายและใจของคุณไปเรื่อยๆ จนร่างกายพัง ผมไม่ได้มาขู่ให้กลัวนะ แต่เราต้องยอมรับความจริงว่า สมาธิคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ในยุคนี้ครับ ถ้าเราเสียสมาธิไปแล้ว เราก็ไม่ต่างอะไรจากหุ่นยนต์ที่ถูกโปรแกรมให้ทำตามกระแสสังคมไปวันๆ
สาม. โลกคู่ขนานหลังฟิลเตอร์ และการทำลายความภูมิใจในตัวเอง มาคุยเรื่องดวงตาและใจของเราบ้างครับ เคยไหมครับ นั่งไถแอปอยู่ดีๆ มองเห็นคนนั้นก็หน้าเป๊ะ คนนี้ก็หุ่นดี คนนู้นก็รวยล้นฟ้า ขับรถหรูเที่ยวต่างประเทศทุกเดือน แล้วพอเราเงยหน้าขึ้นมามองกระจก หรือมองเงินในกระเป๋าตัวเอง จู่ๆเราก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาเสียดื้อๆ วันนี้ผมจะบอกให้ว่าทำไมคุณถึงไม่ควรเอาชีวิตจริงของคุณไปเทียบกับวิดีโอเพียงไม่กี่วินาทีของคนอื่นครับ สงครามหน้ากากและใบหน้าปลอมๆ ในแอปนี้เราไม่ได้สู้กับคนจริงๆหรอกครับ แต่เรากำลังสู้กับหุ่นยนต์แต่งหน้า ระบบฟิลเตอร์เดี๋ยวนี้มันฉลาดจนน่ากลัวครับ มันสามารถเสกให้คนหน้าสดกลายเป็นนางฟ้าได้ในพริบตา ผิวเนียนกริบ ตาโตจมูกโด่งแบบไม่ต้องพึ่งหมอศัลยกรรม ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ พอเราดูคนสวยคนหล่อผ่านหน้าจอทั้งวัน สมองเราจะเริ่มปรับบรรทัดฐานความงามใหม่ เราจะคิดว่าคนปกติควรจะดูดีขนาดนั้น แล้วพอเราหันมามองหน้าตัวเองในกระจกที่เห็นทั้งรูขุมขน ทั้งรอยสิว ทั้งขอบตาคล้ำ เราจะเริ่มรู้สึกว่า ฉันมันขี้เหร่จัง ความมั่นใจในตัวเองที่เคยมีมันค่อยๆหายไป เพราะเราลืมไปว่า คนในหน้าจอคนนั้นถ้าเดินมาเจอตัวจริงข้างนอก เขาอาจจะไม่ได้ดูดีเหมือนในคลิปเลยก็ได้ นี่คือการทำลายความภูมิใจในร่างกายตัวเองที่เงียบเชียบที่สุดครับ กับดักความสำเร็จแบบเร่งด่วน นอกจากเรื่องหน้าตาแล้วยังมีเรื่องความสำเร็จปลอมๆด้วยครับ เราจะเห็นคลิปประเภท อายุ ยี่สิบ มีเงินล้าน หรือลาออกจากงานมาสร้างตัวแค่เดือนเดียวได้บ้าน ออกมาเต็มไปหมด ระบบมันชอบดันคลิปพวกนี้เพราะมันสร้างความตื่นเต้นครับ แต่มันทำให้เราเกิดอาการไฟลนก้นครับ เราจะรู้สึกว่าทำไมคนอื่นเข้าไปไกลกันจัง ทำไมฉันยังทำงานงอกๆ ได้เงินเดือนเท่าเดิม เราเริ่มกดดันตัวเองจนเกิดความเครียดสะสม ทั้งที่ในความเป็นจริง ชีวิตมันคือการวิ่งมาราธอนครับ ไม่ใช่การวิ่งแข่งร้อยเมตร ความสำเร็จที่ยั่งยืนต้องใช้เวลา แต่แอปนี้มันหลอกให้เราเชื่อว่า ความรวยมันได้มาง่ายๆ เพียงแค่ทำคอนเทนต์หรือขายของออนไลน์ไม่กี่วัน ความกดดันที่เกินจริงนี้ทำให้วัยรุ่นยุคนี้เป็นโรคซึมเศร้า และวิตกกังวลกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เมื่อความสุขกลายเป็นเครื่องมืออวดอ้าง เดี๋ยวนี้เวลาไปกินข้าวหรือไปเที่ยว สิ่งแรกที่คนทำไม่ใช่การซึมซับบรรยากาศครับ แต่เป็นการตั้งกล้อง เราใช้ชีวิตเพื่อให้คนอื่นดู มากกว่าเพื่อให้ตัวเองมีความสุข เรายอมกินอาหารที่ไม่อร่อยแต่ถ่ายรูปสวย เรายอมไปในที่ที่คนเยอะแยะ เพื่อจะได้มีมุมถ่ายวิดีโอลงแอป พฤติกรรมนี้มันทำให้เราสูญเสียปัจจุบันครับ เรามัวแต่กังวลว่ายอดกดหัวใจจะเป็นเท่าไหร่ คอมเมนต์จะดีไหม ถ้าคลิปนี้ยอดไม่เดิน เราจะรู้สึกเหมือนวันนั้นทั้งวันมันพังพินาศไปเลย เราฝากความสุขไว้กับนิ้วหัวแม่มือของคนแปลกหน้าที่ไม่เคยเจอหน้ากันด้วยซ้ำ นี่คือความสัมพันธ์ที่เป็นพิษระหว่างตัวเรากับหน้าจออย่างแท้จริงครับ
การเปรียบเทียบที่ไม่มีวันสนสิ้น ความจริงที่เจ็บปวดคือ ในแอปนี้จะมีคนดีกว่าคุณเสมอครับ ต่อให้คุณสวยแล้วก็จะมีคนสวยกว่า ต่อให้คุณรวยแล้วก็จะมีคนอวดรวยกว่า ระบบมันถูกออกแบบมาให้เราไถไปเรื่อยๆ เพื่อหาแรงบันดาลใจ แต่มักจะจบลงด้วยการด้อยค่าตัวเอง การเห็นภาพความสุขของคนอื่นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันทำให้เราลืมขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตจริงของเราเอง เรามัวแต่มองหาหญ้าที่เขียวกว่าในบ้านคนอื่น จนลืมรดน้ำต้นไม้ในบ้านตัวเอง สุดท้ายเราก็กลายเป็นคนขี้อิจฉาโดยไม่รู้ตัว และเป็นทุกข์กับความสำเร็จของคนอื่น แทนที่จะยินดีไปกับเขา เพื่อนๆครับ โลกในแอปมันคือวิดีโอที่ถูกคัดเกรดมาแล้ว เขาให้คุณเห็นเฉพาะตอนที่เขาดูดี ตอนที่เขามีความสุข แต่ไม่มีใครเอาตอนที่เขานั่งร้องไห้ ตอนที่เขาตกงาน หรือตอนที่เขาทะเลาะกับแฟนมาลงหรอกครับ สี่. ภัยคุกคามความเป็นส่วนตัว และตลาดมืดข้อมูล เคยสงสัยไหมว่าทำไมแอปพวกนี้ถึงให้เราใช้ฟรี คำตอบง่ายๆที่เจ็บปวดคือ ถ้าคุณไม่ได้จ่ายเงินซื้อสินค้า ตัวคุณนั่นแหละครับ คือสินค้า วันนี้ผมจะพาไปดูว่า ภายใต้ความสนุกสนานเฮฮา มีการแอบขุดรากถอนโคนข้อมูลส่วนตัวของเราไปอย่างไรบ้าง สายลับที่ฝังตัวอยู่ในบ้าน ทุกครั้งที่คุณกดยอมรับเงื่อนไขการใช้งาน ที่ส่วนใหญ่เราก็ไม่อ่านกันหรอก เพราะมันยาวเป็นกิโลเมตร คุณรู้ไหมว่าคุณเพิ่งจะเปิดประตูบ้านให้คนแปลกหน้าเข้ามานั่งเล่นครับ แอปเหล่านี้ขอเข้าถึงแทบทุกอย่างในโทรศัพท์ของคุณ ตั้งแต่สมุดรายชื่อ ตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบัน รูปภาพในคลัง ไปจนถึงประวัติการพิมพ์ มันไม่ได้แค่รู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน แต่มันรู้ว่าคุณชอบไปที่ไหน ทุกวันตอนเช้าคุณแวะร้านกาแฟร้านไหน ตอนเย็นคุณกลับบ้านทางเส้นทางไหน ข้อมูลเหล่านี้ถูกรวบรวมเพื่อสร้างโปรไฟล์ของคุณขึ้นมาอย่างละเอียดจนน่าตกใจ บางทีมันอาจจะรู้ว่าคุณกำลังตั้งครรภ์หรือกำลังมองหางานใหม่ ก่อนที่คุณจะบอกพ่อแม่คุณเสียอีกครับ รอยนิ้วมือดิจิตอลที่ลบไม่ออก หลายคนชอบเล่นความท้าทายแบบแปลกๆ เช่น การโชว์รูปตอนเด็ก การโชว์บัตรประชาชนที่ปิดเลขไว้ หรือการโชว์มุมต่างๆ ในบ้าน เพื่อนๆ ครับ ข้อมูลพวกนี้คือขุมทรัพย์ของมิจฉาชีพเลยนะ ภาพใบหน้าของคุณที่ถ่ายจากหลาย ๆ มุมเพื่อใช้ฟิลเตอร์ หรือการที่คุณอัดคลิปพูดคุยยาวๆ ข้อมูลเสียงและใบหน้าเหล่านี้ สามารถถูกนำไปใช้สร้างตัวปลอม หรือที่เขาเรียกกันว่าการตัดต่อใบหน้าและเสียงให้เหมือนจริงได้อย่างง่ายดาย วันดีคืนดีอาจจะมีคลิปคุณไปพูดชักชวนคนให้ทำเรื่องผิดกฎหมาย หรือมีคนโทรไปหาญาติพี่น้องคุณ ด้วยเสียงของคุณเอง เพื่อหลอกขอเงิน นี่คือภัยเงียบที่มาจากการที่เราใจดี มอบข้อมูลชีวภาพของตัวเองให้โลกออนไลน์ฟรีๆครับ ตลาดมืดข้อมูล ชีวิตคุณราคาเท่าไหร่ ข้อมูลพฤติกรรมที่เราไถหน้าจอกันทุกวัน ไม่ได้ถูกเก็บไว้เพื่อเอาไปพัฒนาแอปให้เราเล่นสนุกขึ้นอย่างเดียวนะครับ แต่มันถูกส่งออกไปยังตลาดมืด หรือเหล่านักโฆษณาที่พร้อมจะจ่ายเงินมหาศาล เพื่อแลกกับรายชื่อคนที่มีแนวโน้มจะซื้อสินค้า ถ้าคุณชอบดูคลิปรักษาสิว ข้อมูลของคุณจะถูกส่งไปให้บริษัทเครื่องสำอางทันที ถ้าคุณชอบดูคลิปรถยนต์ ข้อมูลคุณจะไปโผล่ที่โชว์รูมรถยนต์ นั่นยังดูเหมือนจะเป็นเรื่องการค้าธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ถ้าข้อมูลนี้ไปตกอยู่ในมือของกลุ่มมิจฉาชีพที่ทำเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ล่ะ เขาก็จะรู้จุดอ่อนของคุณ รู้ว่าคุณชอบอะไร สนใจอะไร และสามารถสร้างเรื่องราวมาหลอกล่อคุณได้อย่างแนบเนียน จนคุณต้องยอมโอนเงินให้เขาในที่สุด การแอบฟังและการจับจ้องที่มองไม่เห็น มีหลายกรณีที่คนตั้งข้อสังเกตว่าแอปพวกนี้แอบฟังเราหรือไม่ แม้ทางผู้พัฒนาจะปฏิเสธ แต่ในเชิงเทคนิคแล้วมันเป็นไปได้ครับ และถึงแม้มันจะไม่ได้ฟังเป็นคำพูด แต่มันสามารถตรวจจับเสียงรอบข้างได้ครับ เช่น เสียงทีวีที่คุณดู เสียงดนตรีที่คุณฟัง หรือแม้แต่เสียงบรรยากาศรอบตัว เพื่อระบุว่าตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ ความน่ากลัวคือเราไม่เคยรู้สึกตัวเลยว่าถูกจับจ้อง เราคิดว่าหน้าจอโทรศัพท์คือพื้นที่ส่วนตัว แต่ความจริงมันคือกระจกด้านเดียว ที่เรามองเห็นความบันเทิง แต่คนอีกฝากหนึ่งเห็นทุกความเคลื่อนไหวของเรา การสูญเสียความเป็นส่วนตัวนี้ มันย้อนกลับมาแก้ไขไม่ได้ครับ เพราะเมื่อข้อมูลหลุดไปในโลกออนไลน์แล้ว มันจะวนเวียนอยู่ที่นั่นตลอดไปเหมือนวิญญาณพยาบาท เพื่อนๆครับ ผมอยากให้ทุกคนมีสติมากขึ้นในการแชร์ชีวิตตัวเองลงไปในโลกออนไลน์ ความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวจากการมียอดคนดูเยอะๆ มันอาจจะไม่คุ้มเลยกับความเสี่ยงที่ข้อมูลส่วนตัวของคุณ จะถูกนำไปใช้ทำลายชีวิตคุณในอนาคต
วิธีเอาตัวรอดจากหลุมดำและทวงคืนชีวิตจากหน้าจอ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะรู้สึกอยากลบแอปทิ้งทันที หรือบางคนอาจจะเริ่มระแวงโทรศัพท์ตัวเองไปแล้ว ผมอยากบอกว่าเราไม่ต้องถึงขั้นย้ายไปอยู่บนดอย หรือเลิกใช้เทคโนโลยีหรอกครับ เพราะโลกความจริงมันเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือ การสร้างภูมิคุ้มกันดิจิทัลให้กับตัวเอง วันนี้ผมมีเคล็ดลับเด็ด ๆ มาฝาก เพื่อให้เรากลับมาเป็นเจ้านายของนิ้วโป้งตัวเองอีกครั้งครับ ตั้งสติก่อนสตาร์ท กด สาม วินาทีทบทวนใจ เคล็ดลับแรกที่ผมใช้แล้วได้ผลมากคือ การหยุดถามตัวเองครับ ทุกครั้งที่คุณกำลังจะเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มาไถ ให้หยุดนิ่ง ๆ สาม วินาที แล้วถามตัวเองว่า เราหยิบขึ้นมาทำไม ถ้าคำตอบคือ หยิบมาดูเพราะไม่มีอะไรทำ หรือหยิบมาดูเพราะรู้สึกเหงา ให้ลองวางลงก่อนครับ แล้วหาอย่างอื่นทำแทน เช่น เดินไปดื่มน้ำ หรือมองออกไปนอกหน้าต่าง การฝึกแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยทำลายระบบทำไปโดยสัญชาตญาณที่แอปมันฝึกเรามา และช่วยให้ส่วนการยับยั้งชั่งใจในสมองของเรากลับมาทำงานได้ดีขึ้นครับ ล้างบางการแจ้งเตือน ตัดสายใยที่ดึงดูดเรา รู้ไหมครับว่า เสียงเตือนหรือตัวเลขสีแดงๆ บนไอคอนแอป มันคืออาวุธสะกดจิตชั้นดีที่ทำให้เราต้องกดเข้าไปดู ขั้นตอนที่ง่ายที่สุดแต่ได้ผลที่สุดคือ การปิดการแจ้งเตือนทั้งหมดครับ ให้เราเป็นฝ่ายเลือกเองว่าจะเข้าไปดูเมื่อไหร่ ไม่ใช่ให้แอปมาเรียกเราไปหาเหมือนเราเป็นลูกน้องมัน นอกจากนี้ลองจัดหน้าจอโทรศัพท์ใหม่ครับ เอาแอปวิดีโอสั้นไปซ่อนไว้ในโฟลเดอร์ลึกๆ หรือหน้าสุดท้าย เพื่อให้การกดเข้าไปดูมันทำได้ยากขึ้น ความลำบากเพียงเล็กน้อยนี้ จะช่วยชะลอความยากในการเล่นได้มหาศาลเลยทีเดียวครับ กำหนดเขตปลอดหน้าจอ หรือ Digital Detox เราต้องสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ในบ้านที่ห้ามนำโทรศัพท์เข้าไปครับ เช่น ห้องนอน หรือโต๊ะกินข้าว โดยเฉพาะช่วง หนึ่ง ชั่วโมงก่อนนอน และ หนึ่ง ชั่วโมงหลังตื่นนอน ห้ามแตะต้องหน้าจอเด็ดขาดครับ ลองเปลี่ยนจากการไถหน้าจอก่อนนอน มาเป็นการอ่านหนังสือที่เป็นเล่มๆ หรือการนั่งสมาธิสั้นๆ ดูครับ ช่วงแรกสมองคุณจะประท้วงเหมือนคนลงแดงเลยแหละ เพราะมันโหยหาความสนุกแบบรวดเร็ว แต่ถ้าคุณผ่านไปได้สักหนึ่งสัปดาห์ คุณจะรู้สึกเลยว่า สมองคุณเริ่มเย็นลง สมาธิเริ่มกลับมา และที่สำคัญคือ คุณจะหลับลึกขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ ทวงคืนงานอดิเรกในโลกความจริง จำได้ไหมครับว่าก่อนจะมีแอปนี้ คุณเคยชอบทำอะไร บางคนชอบปลูกต้นไม้ บางคนชอบวาดรูป หรือบางคนชอบสะสมของเก่า ให้เอาเวลาที่เสียไปกับการไถหน้าจอวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง กลับมาลงมือทำสิ่งเหล่านั้นในโลกความจริงครับ ความสุขที่เกิดจากการได้ลงมือทำมันให้ผลลัพธ์ที่จับต้องได้มากกว่ายอดกดหัวใจในแอปเยอะเลยครับ เมื่อคุณเห็นต้นไม้ที่ปลูกโตขึ้น หรือเห็นภาพที่วาดเสร็จ คุณจะพบว่าความภูมิใจในตัวเองมันเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องง้อฟิลเตอร์เลยแม้แต่นิดเดียวครับ และนี่แหละครับคือความสุขที่ยั่งยืนของจริงครับ บทสรุป ชีวิตเราเราต้องเป็นคนเลือกเอง เพื่อนๆครับ เทคโนโลยีมันมีทั้งคุณและโทษ แอปวิดีโอสั้นมันก็มีมุมที่สนุกและให้ความรู้ แต่เราต้องไม่ยอมให้มันมาขับเคลื่อนชีวิตเรา เราต้องเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะดูอะไร นานแค่ไหน และจะเอาข้อมูลอะไรไปแชร์บ้าง โลกภายนอกหน้าจอยังมีสิ่งที่สวยงามอีกเยอะครับ มีกาแฟหอมๆ มีลมพัดเย็นๆ มีแววตาของคนที่รักเราจริงๆ ที่รอให้เราสบตาด้วย อย่าให้หน้าจอแนวตั้งเล็กๆ มาบดบังโลกทัศน์ที่กว้างขวางของคุณไปจนหมดครับ ชีวิตเป็นของคุณ เวลาเป็นของคุณ และอนาคตก็เป็นของคุณ ใช้มันให้คุ้มค่าที่สุดครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ผมหวังว่าเนื้อหานี้จะช่วยให้ทุกคนตื่นตัว และกลับมามีความสุขกับโลกความจริงได้มากขึ้น ถ้าชอบคลิปยาวๆแบบนี้ อย่าลืมบอกกันบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปวางโทรศัพท์แล้วไปเดินเล่นรับลมก่อนนะครับ สวัสดีครับ